สวัสดีครับ พบพ้อกับมูลมี พาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อย ทางช่องเพจ ช่องยูทูบคือเก่าพี่น้องเนาะ กับเช้านี้พี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าวกับแกงเผ็ดไก่ใส่ดอกแคพี่น้อง แกงเผ็ดไก่ใส่ดอกแค อาหารจานเดียวพี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ ยังออกอายทวนๆ อยู่พี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียวเด้อมื้อนี้เด้อ บ่ได้กินกับข้าวสวยพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียว เห็นดอกแคออกหลายๆ พี่น้อง มันงาม ก็เลยคิดแกงเผ็ดไก่ใส่ดอกแคก็น่าพี่น้องว่าซั่น กินหอมๆ พี่น้องเนาะ กับบรรยากาศคือเก่าพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ดินมาก็แฮง ก็บ่แฮงพี่น้อง จักจั่งใดล่ะปีนี้ อ่านใจฝนยากพี่น้อง น้ำไฮ่นอกไฮ่นาดำแล้วก็บ่มีน้ำมีในหงพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ เมนูนี้พี่น้อง มาแซ่บๆ กันพี่น้อง มาหยุบดอกแคบ้าน แซ่บๆ หวานๆ พี่น้อง ดอกแคบ้านนี่ลวกกินก็หวานพี่น้อง หวานดี ก็เลยเห็น ก็เลยอย่างน้อยว่า โอ้ เห็นมันขาวชมพูพี่น้อง เปรสภาพเพิ่นน่าได้เก็บมาแกงใส่ไก่พี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง กับเมนูนี้พี่น้องเนาะ แกงเผ็ดดอกแคบ้าน ใส่เนื้อไก่พี่น้อง แม่พี่น้องมา ลงมือยุบดอกแคก่อนพี่น้อง ของโปรด แซ่บพี่น้อง เมนูหนึ่งพี่น้อง แกงแบบแกงเอาเจาะพี่น้อง บ่ต้องใส่น้ำหลาย กลมกล่อมดีเหลือเกินพี่น้อง ใส่ข้าวเหนียวก็แซ่บ ใส่ข้าวเจ้าก็แซ่บพี่น้อง แกงเผ็ด เฮ็ดแล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย มากินมันแซ่บดีพี่น้อง กลมกล่อม โดดด้วยลูก เบิ่งพริกขี้หนูพี่น้อง นั่งอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เถิบคือเก่า ฝนรินยามคืน รินแบบรินปล่อยๆ พี่น้อง รินบ่แฮง มันถ้าจืดจืด แกงใส่หมูก็แซ่บพี่น้อง แกงใส่เนื้อก็แซ่บพี่น้อง ดอกแคนี่ ฟังเสียงนกเสียงหนูนำท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง บรรยากาศดีดี เอาแบบคำใหญ่ๆพี่น้อง ตาสวดโลด โอ้ แซ่บกลมกล่อมอีหลีพี่น้อง เฮ็ดแบบพอดี พอดีน้ำพอดีตอนนี่แซ่บพี่น้อง ที่เขาเจ้าเฮ็ดขายตลาดมันลวงน้ำบ่แซ่บ ดอกแคนี่แกงส้มก็แซ่บพี่น้อง มา หยุบตอนไก่นำกัน ขอบคุณพี่น้องคู่หม่องคู่บ่อนพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแต่ละคลิปแต่ละคลิปของมูลมี พาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยพี่น้อง ที่เสียสละเวลา มากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาหยุบนำกัน เฮ็ดแบบแขนโจโก้พี่น้อง ยุบลูกเดียว หอมผักใบโหระพาพี่น้อง หอม ใบโหระพาก็ปลูกเองพี่น้อง เก็บอยู่สวน ขออนุญาตประคำพี่น้อง สมัครลูกโดด สมัครพริกขี้หนูพี่น้อง <coughs> ซอยลูกโดดใส่หลายๆ เด้อสมัครพี่น้อง อุ้ย แซ่บครับพี่น้อง จวดคักบัดนี้ แซ่บจนสมัครพี่น้องเอ้ย เอามาพี่น้องครับ เห็นคลิปนี้ บ่ได้ตัดต่อแล้วพี่น้องเนาะ สดเลย <coughs> พี่น้องครับ เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์พี่น้องเนาะ มักกะได้ถืกใจก็แชร์ให้กับมูลมี พาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยพี่น้อง ทางช่องเพจช่องยูทูบพี่น้องเนาะ มีอย่างน้อยมาแกง <coughs> แกงเผ็ดไก่ใส่ดอกแคพี่น้อง ดอกแคบ้านพี่น้อง แซ่บๆ พี่น้องเนาะ อีกเมนูหนึ่งครับเช้านี้พี่น้อง กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ดึกบักพริกหนูเข้าไปพี่น้อง สมัครเลยบาด ช่วงนี้กินได้บ่ได้พี่น้อง เพราะช่วงนี้เล่นเผ็ดได้พี่น้องเนาะ ระบบลำไส้ก็กลับขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง ระบบลำไส้ก็บ่ดีแน่ คันกินเผ็ดแน่ก็มีออกอาการพี่น้อง มันตีขึ้นมา ขอบพระคุณอย่างสูงนะพี่น้องเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ หลายคนมันถามเข้ามา เอฟซีถามเข้ามาว่า เซาจัดรายการนะบ่ ซั่น เซาจัดรายการมาหลายปีแล้วพี่น้อง เซาจัดรายการวิทยุมานี่ 7 ปีหรือ 8 ปีแล้วพี่น้อง แต่ช่วงโควิดระบาดเป็นพี่น้อง เพราะว่าเศรษฐกิจก็ย่ำแย่แน่ ก็เลยออกจากวงการ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง ขอบคุณอย่างสูงที่ทักเข้ามา ตอบไปสดๆ เดินมาเพียงเนาะ จึงได้ฮู้นำกัน ก็ตอบนำคอมเมนต์ไปนำเลยล่ะ คลิปนี้อย่างน้อยจะได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเพียงเนาะ คลิปหน้าจึงพบพ้อกันใหม่ ขอพ่อพี่น้องสุขภาพแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บจะไม่เบียดเบียน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน สวัสดีครับ